ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านนี้แล้วนะคะ ทำเหมือนทำเหมือนรายการอาหาร ยังไงอย่างนั้น
ปูดำนะครับร้านอาหารปูดำมาถึงแล้วนี่คือหันหลังมาก็ถึงแล้วนะครับเมื่อกี้ถ่ายรูปปูดำกันอยู่แล้วก็หันหลังมาเจอร้านอาหารปูดำเลยนะเป็นหนึ่งใน ร้านอาหารแนะนำของ จังหวัดกระบี่นะครับใกล้หน่อยอาหารอร่อย
สถานที่ว่าการดนตรี
เดี๋ยวเรา ข้ามถนนไปดูกันดีกว่า สั่งอะไรไปมั่งครับ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ทะเลผัดผงกะหรี่ เมื่อกี้น้าโอสั่งอะไรนะคะ
ใบเหนียงผัดไข่
ใบเหนียงผัดไข่แล้วก็กุ้งลายเสือเผา
โอเคเดี๋ยวมารอกันเนาะว่าเราจะ อร่อยกันไหม แค่ดา
กุ้งตัวใหญ่มา
โอ้ย ของเทพเลยอ่ะ
ก ใหญ่สุด แล้วก็นี่ค่ะต้มยำ
ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ วันนี้มากันสองคนก็อาจจะได้เห็นเมนูไม่เยอะนะ เดี๋ยวจะกินกันไม่หมดก็เปล่าโอ้โห
กินไม่หมด
กุ้งเต็มๆมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรออีกสองอย่างนะครับใบเหนียงผัดไข่แล้วก็ทะเลผัดผงกะหรี่เนาะสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามากินโชว์กันดีกว่า
อย่างที่สามมาเลย
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ทะเลผัดผงกะหรี่
นะครับโอ้ยน่ากินนะ
มันกุ้ง
มีอะไรบ้างเอ่ย
ปลาหมึกเป็นปลาหมึก
ปลาหมึกจะเป็นกุ้งไม่ได้นะครับปลาหมึกต้องเป็นปลาหมึกนะครับไม่ใช่หมายถึงว่ามันเต็มเต็มปากเต็มคำ
มันไม่มีหอยใช่ไหมคะมีปูไหมเอ่ย
อุ้ย
หรือว่ามีสองอย่าง
ในทะเลมีอะไรบ้างเอ่ย ในทะเลมีปูอัดไหม ลูกชิ้นอ่ะ
ทะเลมีมีจะบอกมีหมูไม่ใช่ เอ๊ะ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยมีปูสี่อย่างหลักๆนอกนั้นก็ประปรายเข้ามา เดี๋ยวรออย่างสุดท้ายเมนู
ได้มาสามแล้ว
แอบถ่ายน้าโอแกะกุ้ง
มาก
กุ้งใหญ่มากนี่จุ่มลงไปแล้ว
ผมใหญ่เท่าถ้วยน้ำจิ้มเลย
อ้าว ทำหน้าฟินปุด
วาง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 แล้วกินวางแล้ว
<laughs> กินเลยค่ะกินเลย ตอนนี้อาหารมาสามอย่างนะคะค้างอีกอย่างหนึ่ง โอ้ทำหน้าฟินมาก
กินไม่ได้หรอ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะอือหือ
หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้
งั้นเดี๋ยวพี่วิขอตัวไปกินกุ้งที่น้าโอแกะก่อนนะคะ
เมนูที่สี่นะเมนูสุดท้ายของเราก็คือใบเหนียงผัดไทยนะครับเป็นเมนูแนะนำที่นี่เลยเป็นอาหารท้องถิ่นนะครับเป็นใบไม้ที่นี่ ผักผัก ผัก
แลดูเป็นคนรักสุขภาพ
ไปแล้วจริงร้านอาหารทะเลแต่ว่าเนี่ยขึ้นชื่อมากเลย search ในเน็ตแล้วรู้ว่าต้องกินอันเนี้ยเดี๋ยวชิมแล้วจะมาบอกว่าเป็นยังไง น่ากินนะ
ชิมชิมค่ะน้าโอชิมค่ะ ชิมน้าโอตักเยอะมาก อ่า เป็นไงบ้างคะ
อร่อยนะครับกินง่าย ผัดไข่ไข่แล้วอร่อย
รสชาติเป็นยังไงคะผักชื่อผักอะไรนะคะ
ใบเหนียงครับ
ใบเหนียง คล้ายๆผักผักอะไรที่แบบเรารู้จักไหมคะคะน้า ผักกาดขาว
ไม่ถูก ตำลึงเหรอ
อ่าตำลึงหรือเปล่า
ลึงหรือเปล่า
คล้ายๆตำลึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะ
ต้องลองมากินเอง
ไม่ได้มีกลิ่นแรงไม่ขมแล้วก็ผัดไข่พอดีพอดีแล้วมันก็จะมันอร่อยอะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นร้านอาหารอาหารจีนใช่ไหมจะเป็นแบบ
งั้นเดี๋ยว
เห็ดหูหนูผัดไข่ที่นี่ก็ต้องเป็นใบเหนียง ย้ายกุ้งหนี
ย้ายกุ้ง
เพราะว่ากุ้งเราไม่ตักบ่อยต้องย้ายหนี
งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวต่อนะคะ โอ say goodbye หน่อย
อะไรนะคะ
Say goodbye
บ๊ายบายเดี๋ยวกินให้นะกินเผื่อนะ